ตาของจ๋อเริ่มตกลงแล้วนะครับ รู้สึกว่าเวลาถ่ายรูปดูไม่ค่อยมั่นใจเลยเหมือนหลับตาตลอดเวลาเลย สวัสดีครับจ๋อครับ ตอนนี้อายุ สามสิบหก ปีครับ ปัญหาที่อยากจะเข้ามาปรึกษาคุณหมอที่เชียงใหม่เอลิสคลินิกนะครับ ก็คือตาของจ๋อเริ่มตกลงแล้วนะครับ รู้สึกว่าเวลาถ่ายรูปดูไม่ค่อยมั่นใจเลยเหมือนหลับตาตลอดเวลาเลย วันนี้อยากให้เชียงใหม่เอลิสคลินิกช่วยแก้ปัญหาเรื่องหนังตาตก และทำให้ตาของจ๋อดูสดใสมากขึ้นครับ
ตาของคุณจ๋อเนาะก็คือตาสองข้างเนี่ยเปิดไม่เท่ากัน มีตาข้างซ้ายเป็นกล้ามเนื้อตาอ่อนแรงนะคะ ตาทั้งสองข้างเริ่มมีหนังเกินและเป็นเพราะว่าทำตาสองชั้นมารอบก่อนแล้ว แล้วก็ผ่านมาเป็นระยะเวลาหนึ่งมีหนังเกินมาตามวัยเพิ่มขึ้น อันนี้เราก็จะทำแก้กล้ามเนื้อตาอ่อนแรง แล้วก็ตาสองชั้น รวมถึงตัดหนังที่เป็นส่วนเกินของชั้นตา เพื่อให้เราดูเด็กลงตาเปิดมากขึ้นนะคะค่ะเสร็จแล้วนะคะเคสแก้ตาสองชั้นเนาะแล้วก็แก้กล้ามเนื้อตาข้างซ้ายนะคะเคสนี้คือตอนทำเนี่ยพังผืดเยอะมากเพราะว่าบางทีถ้าหมอเขาทำไม่เป็นชั้นเนี่ยข้างในมันก็จะมีพังผืดค่อนข้างมากทำให้แบบลืมตาไม่สุดได้เนาะอันนี้เราก็เลาะพังผืดออกดึงหนังตาให้ตึงมากขึ้นอีกนิดนึงแล้วก็ทำกล้ามเนื้อตาข้างซ้ายค่ะ
ก็ทำตาครบหนึ่งเดือนแล้วนะครับประทับใจมากกับตาทรงนี้มีหลายๆคนทักว่าหน้าเด็กลงดูเด็กลงดูหวานขึ้นคุณหมอที่เชียงใหม่เอลิสคลินิกให้คำปรึกษาดีมากแล้วก็มั่นใจเลยว่าแบบตรงตามเล็บที่แบบเราต้องการขณะที่ตอนทำคุณหมอแบบค่อนข้างใส่ใจแล้วก็ให้ความละเอียดอย่างดีเลยแล้วก็ดูแลดีมากครับใครที่แบบมีปัญหาตาตกหรือแบบอยากทำตาสองชั้นเข้ามาปรึกษาคุณหมอที่เชียงใหม่เอลิสคลินิกได้เลยครับ
A choice for yourself.